ดังนั้นสิ่งที่สำคัญในการเลือกคลินิกฟันที่จะทำรากฟันเทียมก็คือ ปัจจัยที่เป็นตัวกำหนดราคารากฟันเทียม คลิปนี้จะมาบอกการเลือกคลินิกฟันที่ดูแลทั้งก่อนและก็หลังการรักษาที่ดี ควรเลือกคลินิกฟันแบบไหนนะคะ โครงสร้างของรากฟันเทียม เราต้องรู้จักโครงสร้างของรากฟันเทียมกันก่อนนะคะ ถึงจะเข้าใจและก็เนื้อหาของคลิปนี้ได้นะคะ และก็สามารถเป็นตัวช่วยในการเลือกคลินิกฟันได้ด้วยค่ะโครงสร้างของรากฟันเทียมก็จะมีดังนี้นะคะ อันนี้คือรากฟันเทียมนะคะ เดี๋ยวจะมาดูโครงสร้างของรากฟันเทียมกัน รากฟันเทียม จะเป็นตัวนี้ค่ะ รากฟันเทียมก็คือตัวนี้นะคะ รากฟันเทียมใช้เป็นตัวแทนของรากฟันแท้ของเรานะคะ แล้วก็สอง โครงสร้างที่สองก็คือจะเป็นแกนฟัน แกนฟันเทียมคือจะเป็นตัวนี้นะคะ แกนฟัน จะเป็นตัวยึดระหว่างรากฟันเทียมกับตัวครอบฟันนะคะ อันนี้คือจะเรียกว่าแกนฟัน ต่อไป ส่วนประกอบโครงสร้างที่สามก็จะเป็นส่วนของตัวครอบฟัน ครอบฟันก็คือที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือ ตัวนี้คือเขาเรียกว่าครอบฟันนะคะ ที่ถ้าสำเร็จการทำรากฟันเทียมใส่สิบปุ๊บแล้ว ก็จะใส่ด้วยแกนฟันเทียม ใช้เป็นตัวยึดระหว่างรากฟันกับตัวครอบฟัน อันนี้คือแกนฟันนะคะ เริ่มต้นด้วยการฝังรากฟันเทียมเข้าไปก่อนอันดับแรกค่ะ จากนั้นก็ใส่อ่ะเริ่มต้นด้วยการใส่รากฟันเทียมก่อน จากนั้นก็ถ้ารากฟันเทียมเข้าที่แล้วเราก็จะทำการใส่แกนฟันตัวนี้นะคะ ครอบเข้าไปข้างบน สุดแล้วสุดท้ายก็จะทำการใส่ครอบฟัน ก็จะเป็นการจบสิ้นการรักษารากฟันเทียมค่ะ รากฟันเทียม การผ่าตัดใส่รากฟันก็คือการฝังสกรูเข้าไปที่เหงือกนะคะ เราจะได้รับการอธิบายประเภท ราคา และก็สามารถเลือกได้ตามความต้องการ และก็ความสะดวกของคนไข้ได้เลยค่ะ การฝังรากฟันเทียมเพื่อยึดติดกับกระดูกขากรรไกรนะคะ ส่วนรากฟันสามารถเลือกแบรนด์ตามที่เราสะดวกได้ค่ะ แบรนด์รากฟันเทียมของเกาหลีก็จะได้แก่ ดี โอ Osstem Neo แล้วก็เดนเทียมเป็นต้นนะคะ ส่วนประเภทของรากฟันเทียมที่นำเข้าจากยุโรปก็จะได้ จะเป็น แอสตรา สเตรมัน และเบเลนแมทนะคะ รากฟันเทียมนำเข้าจะเป็นแบรนด์ระดับโลก ก็ให้คิดง่ายๆ เข้าใจง่ายๆว่าเป็นเหมือนเราซื้อรถเบนซ์นะคะ รากฟันเทียมเกาหลีจะมีราคาที่ถูกกว่ารากฟันเทียมที่นำเข้านะคะ และจะมีเทคโนโลยีที่ยอดเยี่ยมพอๆกัน ดังนั้นแนะนำว่าหากต้องการทำรากฟันเทียม ให้เลือกรากฟันเทียมเกาหลีก็จะดีค่ะ แกนฟัน รากฟันเทียมหรือสกรูที่ฝังเข้าไปสำคัญมากแล้ว แกนฟันแล้วก็ตัวครอบแกนฟันแล้วก็ตัวครอบฟันก็สำคัญเช่นกันนะคะ เพราะว่าทำหน้าที่ในการบดเคี้ยวอาหารของเรานะคะ เวลาเราเคี้ยวอาหาร ทั้งๆที่ฝังรากฟันเทียมแบรนด์เดียวกัน แต่คลินิกฟัน A กับคลินิกฟัน B ทำไมราคารากฟันถึงแตกต่างกันสงสัยใช่ไหมคะ อาจจะเป็นเพราะว่าวัสดุแกนฟันกับตัวครอบฟันจะแตกต่างกันนะคะ แกนฟันก็จะออกแบบเป็น แกนฟัน สำเร็จรูป สำเร็จรูปก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ สำเร็จรูปที่ผลิตออกมาแบบสำเร็จรูปไปแล้ว โดยทั่วไป จะนิยมใช้กันมากที่สุดค่ะแบบสำเร็จรูป เพราะว่าทั้งสะดวกแล้วก็ยังมีคุณภาพที่ดี แล้วก็ราคาที่คุ้มค่า กว่าค่ะ ส่วนแกนฟันที่ประดิษฐ์ขึ้นมาโดยเฉพาะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือ จะมีขนาดที่พอดีแม่นยำนะคะ เนื่องจากว่า วัดไซส์ขนาดของรากฟันของเรา เรียบร้อยแล้ว แต่ก็แน่นอนว่าจะมีราคาที่สูงกว่า แบบสำเร็จรูปค่ะ แกนฟันที่ประดิษฐ์ขึ้นมาจะมีขนาดที่พอดีกับตัวรากฟันนะคะ ทำให้ เวลา ปิดอย่างเงี้ยจะมีความแนบสนิทมากกว่า สำเร็จรูปค่ะ แล้วก็เวลาเคี้ยวอาหารทำให้ลด อยู่ในปากแล้วทำให้ลดความไม่สบายปากอย่างเงี้ย แล้วก็เวลาเศษอาหารติดมันก็จะน้อยลงนะคะ ครอบฟัน ค่าใช้จ่ายและราคาการครอบฟันก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ขึ้นอยู่กับประเภทของการครอบฟัน ครอบฟันมีอยู่สองประเภทค่ะ ที่นิยมใช้กันในปัจจุบันก็จะมีเซรามิก และก็เซอร์โคเนียค่ะ ครอบฟันเซรามิกมีความเปราะบางนะคะ อาจแตกหักได้ แต่ถ้าต้องการใช้แรงบดเคี้ยวหนักๆมากๆ ก็ใช้ครอบฟันแบบโลหะได้ค่ะครอบฟันแบบเซอร์โคเนีย โอกาสแตกหักมีน้อย และไม่มีส่วนผสมของโลหะนะคะ จึงทำให้สีฟันใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุด และก็มีความสวยงาม เป็นสีฟันเหมือนสีฟันของเรา สามารถครอบแบบเซอร์โคเนีย ครอบแบบเซอร์โคเนีย คราบพลัส หรือว่า เศษอาหารจะไม่เกาะติดง่ายนะคะ ทำให้การดูแลแล้วก็ทำความสะอาด ก็จะสะดวกค่ะ เหมาะกับผู้ที่ทำรากฟันเทียม ถ้าทารากฟันเทียม ก็สามารถเลือกแบบเซรามิก แล้วเซอร์โคเนียก็จะมีราคาที่สูงกว่าเซรามิกค่ะ ระยะเวลาการรับประกันรากฟันเทียม สุดท้ายนี้มาดูเรื่องของระยะเวลาการรับประกันของรากฟันเทียมกันค่ะ ถ้ากรณีที่มีปัญหาเกิดขึ้นกับรากฟันเทียมที่ฝังเข้าไป แล้ว เช่นอาจต้องทำการเอารากออกและก็ผ่าตัดใส่ใหม่ จึงจำเป็นต้องตรวจสอบและก็รู้ระยะเวลาการรับประกันของการทำรากฟันเทียมนะคะ ถ้าไปที่คลินิกฟันเขาก็จะมีการแจ้ง ถ้าไม่แจ้งเราก็ควรสอบถามเพื่อผลประโยชน์ของเรานะคะ ส่วนที่คลินิกฟันโซลบราวน์ของเรามีการรับประกันรากฟันเทียมดังนี้ค่ะ รากฟันเทียม รากฟันเทียมก็คือ รากส่วนตรงนี้นะคะ หลังผ่าตัดใส่รากฟันเทียมแล้ว ประกันตลอดชีวิตค่ะ ส่วนตัวครอบฟันก็คือตัวนี้ครอบฟันหลังจากที่ครอบฟันแล้วรับประกันให้ สาม ปีนะคะ หลังจากภายใน สาม ปีคือซ่อมฟรีนะคะ ผ่านไป สาม ปีจะมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าตรวจแล้วก็ ค่าตรวจรากฟันเทียม หลังจากที่ผ่าตัดสายรากฟันเทียมเรียบร้อยแล้วก็จะมีการตรวจฟรีตลอดชีวิตค่ะ รากฟันเทียมจะต้องมีอายุการใช้งานไม่ต่ำกว่า สิบ ปีหรือตลอดชีวิตนะคะ ดังนั้นจะมีการซ่อมแซมตลอดการอายุใช้งาน ฉะนั้นเราจำเป็นต้องตรวจสอบการรับประกันของรากฟันเทียม แล้วก็ตัวครอบฟันอย่างละเอียดแล้วก็รอบคอบด้วยนะคะ วิธีการเลือกคลินิกฟันทำรากฟันเทียม ในอดีตการผ่าตัดใส่รากฟันเทียม จะมีเทคโนโลยีทันตกรรมที่แตกต่างกันนะคะ คนส่วนใหญ่เลยจึงไปคลินิกฟันที่มีทันตแพทย์ที่ผ่าตัดเก่งๆ แต่ปัจจุบันส่วนใหญ่แล้วทันตแพทย์และก็เทคโนโลยีการ ทำฟันมีการพัฒนาและทันสมัยแล้วนะคะ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญในการเลือกคลินิกฟันที่จะทำรากฟันเทียมก็คือความสบายใจค่ะ ความสบายใจในการทำรากฟันเทียมในคลินิกนั้นๆนะคะ รากฟันเทียมจะแตกต่างจากการรักษาทันตกรรมอื่นๆ โดยพื้นฐานแล้ว การรักษารากฟันเทียมจะใช้เวลามากกว่า สิบ ปี อาจจะต้องมีการบำรุงซ่อมแซมตลอดชีวิตนะคะ จึงต้องไปคลินิกนั้นๆถึง สิบ ปี ดังนั้นควรเลือกคลินิกฟันที่อยากจะไปตรวจแล้วก็รักษาเรื่อยๆตลอด สิบ ปีก็จะดีค่ะ และก็ถ้าเราต้องการไปเมื่อไหร่ก็สามารถเข้าไปได้ตลอด เช่นอยู่ไม่ไกลและมากเดินทางสะดวก เพื่อมารับการตรวจในครั้งต่อๆไป แล้วก็มีคุณหมอที่ให้คำปรึกษาที่ดี มีเจ้าหน้าที่ในการบริการที่ดีอัธยาศัยดี แล้วก็เอาใจใส่เรานะคะ แล้วก็ ความสบายใจอย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าหากว่าอนาคตหลังการรักษาแล้ว หากมีปัญหาตามมาทีหลังก็ จะได้สบายใจในการกลับไปตรวจและก็แก้ไขเพื่อการรักษา เราควรเลือกคลินิกฟันที่เอ่อเราไปแล้วสบายใจนะคะ ก็จะเป็นคลินิกประจำของเราได้ในการดูแลรักษาสุขภาพช่องปากของเรานะคะ ใครที่กำลังหาคลินิกฟันที่ทำรากฟันเทียมอยู่ ก็ฝากคลินิกโซบราวน์ของเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ